บ้านพร้อมอยู่จังหวัดลพบุรี สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง TP คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยว เป็นบ้านชั้นเดียวพร้อมอยู่นะครับ สร้างบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา ราคาเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จด้วยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ติดถนนสองด้านด้วยนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทนะครับ ส่วนด้านข้างติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ หลายท่านบอกว่าราคา ห้าแสนห้าหมื่น จริงเหรอ บอกท่านได้เลยครับว่าจริง ราคานี้ถูกมากๆนะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่นะครับ หลังใหญ่ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนหมู่บ้านนะครับ ใกล้ตลาดวัดโรงเรียนนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอโคกสำโรงเพียง แปด กิโลนะครับ ตำแหน่งพิกัดของที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะแก้ว อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ ส่วนความสูงของพื้นดินอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามสิบหก เมตร การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทขนาดใหญ่นะครับ รถสวนกันได้อย่างสบาย ความยาวด้านหน้านะครับ ขนานตามถนนประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ รูปแปลงที่ดินของเราเป็นรูปแปลงประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ยี่สิบคูณยี่สิบ เมตรนะครับ ส่วนด้านหน้าบ้านของเรานะครับ และด้านหน้าแปลงที่ดินของเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศที่ลมพัดผ่านเย็นตลอดเวลานะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครนะครับ ถ้าหากเราเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาถึงบ้านนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนภายในบ้านก็สะอาดสะอ้านสวยงามน่าอยู่ พื้นบ้านก็ปูด้วยกระเบื้องหินอ่อนอย่างสวยงาม โทนสีที่ใช้ทาตัวบ้านก็ใช้โทนสีฟ้าอ่อนๆ มองแล้วสวยงามสะอาดตา ภายในบ้านก็จะมี หนึ่งห้องโถงขนาดใหญ่ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และ หนึ่งห้องครัว ใต้หลังคาก็จะติดฝ้าเพดาน ติดไฟส่องสว่างแบบกลม ส่วนภายในห้องน้ำนะครับ ก็จะใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ก็มีการต่อเติมไว้สำหรับจอดรถและไว้เก็บของเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ท่านสามารถที่จะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ภายในบ้านได้เลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ ท่านใดที่สนใจ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสวยๆ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยหลังนี้ นัดดูบ้านกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ